สามจุดศูนย์ ZP ตัวท็อปสุดของเกียร์ธรรมดา ยีราฟแคะ รถปี สองพันยี่สิบสอง มาแล้วครับพี่น้อง ไป ไอเสมรถซิ่งจัดให้อีกแล้วนะตัว ZP เครื่อง สามพัน นะมาพร้อมกับล้อแม็กที่ สามสิบเจ็ด ก้านยก เอส ยู วี รถไม่ป้ายแดงเป็นล้าน เมื่อนี่เหลือแค่ เจ็ดแสนนิดๆนะ เบิ่งกัน เจ็ดแสนอะไร เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน เดี๋ยวลดให้อีก สองหมื่น เหลือ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน พอพอเดี๋ยวถือใจลดให้อีกเหลือหกแสนไปปลายอีกพอพอใจลดให้อีก <laughs> ซื้อสดต่อรองได้ จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน ส่งฟรีทั่วไทย เปลี่ยนไฟท้ายป่ะพวกละ หรือว่าขโมยไฟท้ายไปขาย โอ้ไฟท้ายเป็นอะไรมันแตกเหรอ ไหนแตก อ๋อ ไฟท้ายแตก ไฟท้าย นะข้างละเท่าไหร่ใครรู้ นะนี่ ไฟท้ายแตกบินนิดเดียวก็เปลี่ยนให้ใหม่
พี่แล้วบอกว่าไปชนอ่ะ
นะมันเป็นไอ้ถอยส้นบ่เหรอ <laughs> นะตัว ZP นะครับตัวนี้ นะตัว ZP ตัวท็อปเลย นะจอดไว้ทางข้างถนน จอดย่างไปห่างย่าง เข้าไปเฮ็ดบุญอยู่วัด จอดข้างถนนระวังไฟท้ายหายนะครับ รุ่นนี้เพราะมันแพง ไฟท้ายคู่หนึ่งน่าจะสามสี่พันเลยนะ นะ เบาะหนัง โอ้โห สวยงาม ตามท้องเรื่อง เบาะปรับไฟฟ้า เกียร์หกสปีด เครื่อง สามพัน ตัวท็อป พวงมาลัย multifunction กุญแจสองดอก อ่าสองดอก เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียง ปุ่ม push start เวลาเหยียบ เวลาจะคลัตช์เอ้ยเหยียบ สตาร์ทเหยียบคลัตช์ก่อน อ่า ไม่แล่นหลายบ่เดี๋ยวมาเบิ่งเลขไม่ ตัวใดนี่แหละกดตัวใดอ๋อนี่ แสนหก
แสนหกค่ะ
อ่าสายตาไม่ค่อยดี <laughs> ฟังเสียง
พอ
<laughs> เป็นยัง
ควันดำปิดเลย
<laughs> คนข้างหลังดำแล้วมั้ง เสียงหวาน เสียงใหม่พัชรีแหบๆหน่อย นะฟรีดาวค่างวด หนึ่งหมื่น ตลอดสัญญา ฟรีจองออกรถศูนย์บาททุกอาชีพ มาเบิ้งเครื่องครับ เครื่องเป็นเครื่อง สามพัน ตัวท็อปครับ นะแผ่นเพจเดิมร่องแก้มเดิมฝากระโปรงเดิมหม้อกอเดิมทุกสิ่งทุกอย่าง นะสวย สวยนะมันเป็นสวย <laughs> เอา จบศูนย์บาท เอาตัว ZP ตัวท็อปตัวท็อปไปขับได้เลยนะต่างจังหวัดออกได้เบิร์ดครับเหนืออีสานกลางใต้ ทำสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านนะเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมประมงประมงทุกอาชีพจบศูนย์บาทงวดผ่อนหนึ่งหมื่นตลอดสัญญาถือใจคันนี้เป็นกำลังใจให้ไอเสมและก็ทีมงานพิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด ไอเสมของแท้ไอเสมคนจริงไอเสมจัดให้ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน แจ๋ว